หวัดดีวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเจ้าตัวเกม Minecraft เล่นบนคอมพิวเตอร์กันนะ เป็น ไอ ดี Pass แบบรหัสแท้นะ มันจะมีแบบว่าซื้อแบบ key มาใส่เองนะ กับ ไอ ดี Pass แบบนี้นะครับ ซึ่ง ไอ ดี Pass เนี่ยเราสามารถเปลี่ยน password เองได้นะ และราคาถูกมากๆนะครับ วิธีการเป็นไงไปรับชมกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับให้เราทำการสั่งเจ้าตัวรหัสแบบ ไอ ดี Pass ผ่านทาง Shopee มาก่อนนะ ตัวนี้มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อแบบ ไอ ดี Pass นะ เพราะมันได้ราคาถูกกว่านะครับ ราคาจะอยู่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทนะ แต่ถ้าซื้อแบบตรงจากเว็บไซต์มันเลยนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าว่าเราไปซื้อตรงจากเว็บไซต์ Minecraft นะครับ มันจะอยู่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะ เป็นตัวเริ่มต้นจะอยู่ที่ราคาประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ ตัว Shopee จะถูกกว่าประมาณ ห้าร้อย บาทเลยนะ แล้วก็เปลี่ยน ไอ ดี Pass เองได้ แล้วก็เปลี่ยน Password เองได้นะครับ ปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าพี่ซื้อมาหลายรหัสแล้วนะ เมื่อซื้อมาแล้วนะครับ ข้างในเนี่ยเขาจะให้รหัสมาเลยนะครับ นี่เป็นใบรหัสแบบนี้เนาะ แล้วเราก็ไปดาวน์โหลดกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับให้มาที่ Google กันก่อนเลยนะ แล้วก็พิมพ์ไปคำว่า Minecraft Launcher นะ อ่า พิมพ์ค้นหาไปได้เลย M I N E C R A F T นะครับ แล้วก็เว้นวรรคนะครับ แล้วก็ L A U N C H E R นะครับ นี่กดเข้าไปได้เลย แล้วก็เลือกอันแรกนะ เห็นไหมดาวน์โหลด Minecraft Launcher and Server Software นะ ตรงนี้บรรทัดแรกกดเข้าไป แล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ ให้เราทำการนะครับไปเลือกนะครับที่คำว่า Download for Windows นะท่านผู้ชมนะ ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม Download for Windows นะฮะ กดเข้าไปปึ๊บนะฮะ แล้วมันก็จะโหลดที่มุมบนขวามือขึ้นมาแบบนี้นะ จากนั้นนะครับเราทำการกดติดตั้งได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมกดไปที่ชื่อของมันได้เลยนะ มุมบนขวามือนี่ Minecraft Installer ปึ๊บ แล้วก็กดติ๊ก I have ตรงนี้นะ แล้วก็กด install จากนั้นรอสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับเราก็กด let's go ได้เลยนะตรงนี้ นี่มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะ อ่า แล้วเราก็ไปเลือกนะครับ บรรทัดตรงนี้นะคำว่า Microsoft Account กดติ๊กเข้าไปแล้วกด continue จากนั้นนะครับให้เราทำการนะครับเอาอีเมลที่เขาให้มาในแผ่นเนี่ยใส่ลงไปในหน้านี้นะฮะ จากนั้นกด next เลยนะฮะ แล้วก็เลือกนะครับต่อมานะเป็น use my password นะตรงนี้ แล้วก็ใส่ password ลงไปนะครับ อ่าในแผ่นเขาก็จะให้มาด้วยนะ ใส่ password ในแผ่นลงไปนะครับ จากนั้นกด sign in นะ นี่แล้วก็รอมันเข้ามาสักครู่หนึ่งนะครับ กดโอเค จากนั้นนะครับมันจะขึ้นนะครับ Windows Security นะครับ ก็คือการใส่ PIN ตอนเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับท่านผู้ชมนะ เวลาเราเปิดคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมีแบบอ่า PIN ล็อกหน้าจอเนาะ เออเราก็ใส่ลงไปนะ หรือว่าเลขรหัสล็อกหน้าจอนั่นเองใส่ของเราลงไปนะครับ เวลาเราเปิดคอมมานะ เราก็ใส่มันลงไปได้เลย นี่ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ให้เหมือนกันกับตอนที่เราเปิดคอมนะ อันนั้นรหัสเดียวกัน จากนั้นนะครับก็รอมันอัปเดตสักครู่หนึ่งนะท่านผู้ชม จากนั้นนะครับมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็ให้เราทำการนะครับกดคำว่า sign in with Microsoft ตรงนี้ แล้วเราก็กดโอเคไปได้เลย จากนั้นกด close นะฮะ แล้วก็รอมันสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ อ่า มันจะมีมุมขวามือนะครับให้เลือกเวอร์ชันนะ นี่ Minecraft ก็จะมี Java Edition กับในส่วนของ Bedrock Edition นะ Java Edition เนี่ยไว้เล่นกับเจ้าตัวพวกคอมด้วยกันเองเป็นเวอร์ชันดั้งเดิมตั้งแต่ปี สองพันแปด นะท่านผู้ชมที่พวกสตรีมเมอร์หรือว่านัก cast เกมชอบเล่นกันนะครับท่านผู้ชม ส่วนต่อมานะครับตัว Bedrock ตัวนี้นะครับมันจะเหมาะไว้สำหรับการไปเล่นกับพวกมือถือนะ เราสามารถจอยไปเล่นกับพวกมือถือ หรือว่าในส่วนของ Nintendo Switch หรือ Xbox หรือ PlayStation ได้โดยใช้เจ้าตัวเวอร์ชัน Bedrock นะ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะเล่นกับพวกสตรีมเมอร์ด้วยกันเองหรือว่าเล่นกับคอมด้วยกันเองลง mod ลงต่างๆได้นะครับให้เลือก Java Edition นะเราจากนั้นเราก็กด Play ได้เลย มันก็จะทำการลงสักครู่หนึ่งนะฮะนี่นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะ เป็นหน้าจอขึ้นมาตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากเล่น เต็มจอนะครับเราก็กด
Press enter to enable the narrator.
เอฟ สิบเอ็ด ได้เลยนะครับ อันนี้ตอนนี้เรากด continue ไปก่อนนะครับ ถ้าเราอยากเล่นเต็มจอกด เอฟ สิบเอ็ด นะ จากนั้นนะครับเราก็ไปเล่นได้เลยนะท่านผู้ชมนะ นี่มาแล้วนะท่านผู้ชมหวานเจี๊ยบนะฮะ กด Control วิ่งกด ดับเบิลยู เอ เอส ดี เดินนะครับ กด Space Bar สองครั้งนี่ลอยตัวขึ้นไปนะครับ เห็นไหมเล่นใช้งานได้ปกติเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่กด เอฟ สาม ขึ้นมาเพื่อดูอ่า เอฟ พี เอส ได้นะท่านผู้ชมหวานเจี๊ยบนะฮะ เห็นไหมนี่ก็รันอยู่ประมาณนี้เลยนะครับปึ๊บ อ่ะ กด Space Bar ลงไปฟ้าบ ไปฮะท่านผู้ชม ทีนี้เรากดคลิกซ้ายตีได้นะท่านผู้ชม คลิกขวาเป็นวางบล็อก กด E เป็นเปิด อ่า บล็อกขึ้นมานะท่านผู้ชมนะ อ่า ผมจะมาทำการสร้างสักหน่อยนะท่านผู้ชมนะนี่ลากบล็อกลงมาได้เลยปึ๊บ ปึ๊บ โยนบล็อกทิ้งได้ ปึ๊บ นี่เอาอาวุธเข้ามาได้ ปึ๊บ นี่เห็นไหมคนดู อ่า เห็นไหมวางบล็อกกดคลิกขวานะท่านผู้ชม วางบล็อกได้ปกติเลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ นี่เห็นไหม อันนี้เป็นเวอร์ชัน Java Edition นะ อ่า เมื่อเราออกเกมมาแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำก่อนนะครับ ก็คือการไปกดคลิกขวาที่รูป Minecraft ด้านล่างขวามือตรงนี้นะ ตรงแถบบาร์ตรงนี้กดคลิกขวาขึ้นมานะครับ แล้วกด Pin to Taskbar ตรงนี้จะได้เวลาเราออกนะครับ อย่างนี้ปุ๊บ มันจะได้กดเข้าได้ง่ายๆนะ นี่เรากดเข้ามาได้เหมือนเดิมเลยนะฮะ เอาล่ะนะครับ วิธีการต่อมานะครับ ส่วนต่อมานะครับ เราจะมาเล่นเวอร์ชัน Bedrock บ้างนะ ตรงขวามือตรงนี้กดติ๊กเข้ามาปุ๊บ แล้วก็เล่นเลยนะครับ อันนี้เอาไว้เล่นกับเจ้าพวกโทรศัพท์มือถือ หรือ PlayStation หรือ Nintendo Switch หรือ Xbox นะท่านผู้ชมนะ อ่ะ กด install ได้เลยปุ๊บ เรากด install ตรงนี้ปุ๊บ มันก็ทำการลงเนาะ เราก็กด play ได้เลยนะท่านผู้ชมนะ หลังจากที่มันลงเสร็จนะ กด yes นะครับ จากนั้นมันก็จะทำการลง อ่า install ต่างๆ อีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่มาแล้วนะครับท่านผู้ชม จากนั้นนะครับเรากด เอฟ สิบเอ็ด บนคีย์บอร์ดได้เลยนะ เราลองไปเล่นดูกันเลยนะครับ อ่า กด play ชวบ อ่า กดเข้าเกมครับ ไปเลยซือโกย นี่เล่นได้ชิวๆเลยนะคนดูหวานเจี๊ยบ นี่เห็นไหม เดินได้ปกตินะฮะ ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะ นี่ตีบงตีบล็อกได้ โอ้โห หวานจ้อยคนดู เห็นไหม ภาพสวยอยู่นะ อุ้ย หมาป่า เป็นไงล่ะ นี่เล่นได้ปกติเลยนะในส่วนของเวอร์ชัน Java Edition นะ เอ้ยไม่ใช่ นี่ก็เล่นได้ปกติเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเวอร์ชัน Bedrock Edition นะคนดูเห็นไหมหวานเจี๊ยบเล่นได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับคนดู อืมเป็นไงโคตรอันตรายโคตรตึงนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับวิธีการลงเจ้าตัวเกม Minecraft ประจำปี สองพันยี่สิบหก นะ เป็น Minecraft เวอร์ชันแท้นะครับ ซื้อผ่าน Shopee ราคาเพียงแค่ สามถึงสี่ร้อย บาทแบบเปลี่ยน ไอ ดี Pass เองได้ ถ้าซื้อผ่านเว็บตรง Minecraft จะอยู่ที่ราคาประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ หรือ ยี่สิบเก้า ดอลลาร์นะ ตัวนี้นะครับจะคุ้มที่สุดแล้วนะครับ พิกัดสั่งซื้ออยู่ตะกร้ามุมล่างสีเหลืองฝั่งซ้ายมือเลยครับ หรือว่ากดไปที่รูปภาพสินค้า Minecraft ด้านล่างคำใหญ่ใต้คลิปหรือลิงก์ก็ได้นะครับท่านผู้ชมประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้พี่โคตรกรเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าหวานจอยอ่าฮะ